สำหรับนักแสดงสายฮาเจี๊ยบเชิญยิ้มหรือเฉลิมปานเกิด ในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งก็ได้เปิดบริการร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นกิจการใหม่เพื่อหาเงินเสริมอีกหนึ่งช่วยเหลือครอบครัว ก็มีจำหน่ายหน้าร้านปรับให้เข้าสถานการณ์และเลี้ยงดูพนักงานในช่วงนี้ โดยจุดเริ่มต้นการเปิดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้มาจากที่บ้านคุณแม่มีสูตรอาหารหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวซึ่งแม่บอกว่าสูตรของเราอร่อยขนาดนี้เจี๊ยบลองเอาไปเปิดสาขาอื่นบ้างสิ สุดท้ายก็ให้เจี๊ยบมาเปิดเองกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของเจี๊ยบเองอีกอย่างที่ผ่านมาส่วนผสมที่เป็นจุดเด่นของทางร้าน นิยมมากสำหรับคนสมัยก่อนอย่างส่วนผสมของเราก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อให้ได้ความอร่อยส่วนผสมดีๆก็จะหายากหน่อยในช่วงสถานการณ์แบบนี้ เราก็พยายามหาแหล่งที่ดีที่สุด ตอนนั้นเปิดร้านไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็จบเลยทุกอย่างปิดหมดเลย แต่เราทำร้านไปแล้วค่าใช้จ่ายอะไรก็จ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องมาเจอกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็หาของยากมาก แต่โชคดีที่เปิดหน้าร้านได้ พอจำหน่ายได้นิดหน่อย